สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ FC จะมาตอบคำถามสำหรับท่านที่สอบถามเรื่องเบาหวาน การใช้กัญชารักษาเบาหวานว่า เอ๊ะทำไมเราใช้แล้วเบาหวานยังบ่ลงเลย เป็นเบาหวาน อยากให้เบาหวานมันลงชัดเลย เพราะเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องวัดใช่ไหมคะ เครื่องวัดเบาหวาน คืออย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วโดยผลของกัญชามันทำให้น้ำตาลลดอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคนที่สูบกัญชานี่จะเห็นเลย ใครที่สูบกัญชาพอเมาเลยไอติมหมดตู้ค่ะ มันจะหาของกิน มันอยากกินพวกไอติมอย่างนั้นนะเจ้า มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น side effect ของกัญชาโดยตรง คือทำให้น้ำตาลลด ฉะนั้น ท่านที่เป็นเบาหวานนะคะ มันก็ต้องมาดูรายละเอียดว่าเราเป็นเบาหวานชนิดไหนเป็นมานานหรือยัง แล้วก็ เบาหวานเราเป็นขั้นไหนแล้ว ตรวจทั้งน้ำตาลนะเจ้า ก็คือค่าน้ำตาลนะคะ แล้วก็ต้องตรวจทั้ง A1C ก็คือน้ำตาลสะสม ที่อยู่ในเลือด 6 เดือนขึ้นไป นั่นคือ A1C แล้วเราก็มาดูปริมาณในการใช้ คนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นไขมัน สองโรคชนิดนี้นะคะจำเป็น ที่จะต้องใช้การดื่มชาช่วย เพราะว่า ทั้งสองโรคนี้คือเบาหวานแล้วก็ไขมันเนี่ยค่ะ มันอยู่ในเลือด เช่น ไขมันในเส้นเลือดสูง ใช่ไหมคะพอไขมันในเส้นเลือดสูงหมายความว่ามีไขมันบล็อกเส้นเลือดของเรานะคะ มันไม่โล่ง มันไม่โปร่ง มีไขมันที่อยู่ทั้งข้างในที่ปนกับเลือด หรือบางคนก็เป็นไขมัน ที่อยู่เกาะสะสมเรื้อรังในเส้นเลือด ฉะนั้นน้ำมีความจำเป็นมากๆนะคะ ต้องดื่มน้ำ ดื่มชา ดื่มสมุนไพร อย่างน้อยๆเนี่ยวันละ 5 ลิตรเลย จำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆ แล้วบางคนเนี่ย บ่ค่อยดื่มน้ำค่ะ น้ำธรรมดาก็บ่ดื่ม อย่างแม่มดเนี่ยนะคะ แม่มดก็จะดื่มแบบที่บอกอะค่ะ ตอนนี้คือแม่มดนี่ต้องล้างพิษจากวัคซีนเลยไง มันมีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา โดยเฉพาะพิษกับวัคซีนนี้ทำให้เรากลายเป็นตับอักเสบ กลายเป็นไขมันในเส้นเลือดสูงมากนะคะ กลายเป็น ที่มันเกี่ยวกับระบบเลือดอะลิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะดื่มน้ำสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้มนี้ไปใช้น้ำธรรมดานะ เห็นปะ ว่าเป็นน้ำสมุนไพรเนี่ยค่ะ วันหนึ่ง 5 ลิตร 5 ลิตรนะคะ เพราะว่าแม่มดไม่มียาเคมีกินพวกนี้นะเจ้า ฉะนั้นมันมีกรรมวิธีการรักษา